เป็นนะครับ SLK 200 จอดไว้ถึงบ้านนะครับลืมเอาโซ่ล็อกไว้นะครับดิ้นหลุดไปซะงั้นนะครับ <laughs> ตู้เย็นนะครับตู้เย็นนี้ ก็ไปกับน้ำแล้วเหมือนกันนะครับไม่รู้ใครเอาไปเกาะลอยน้ำนะครับ
ครับ ครับผม
หม้อถ้วยถังกระมังโอ้ส่วนขวดน้ำปลาเขียงเขิงไปหมดนะฮะ
และ ได้ข่าวว่ามีคนโดดด้วยเครียด เรื่องน้ำท่วม
คิดใช่เป็นคนเครียดเรื่องน้ำท่วมด้วยนะครับก็
ครับผมสำหรับบ้านใครน้ำท่วมนะฮะก็บริจาคที่พักให้กับเขาด้วยแล้วกัน
บางที ครับผม <laughs> นะครับอีกสักครู่แล้วกันตอนนี้
มาแล้วครับ
สมาร์ทกุยนะครับได้เตรียมพร้อมแล้วเพราะว่าหลายคนเริ่มเบื่อที่หน้าเราสองคนนะคุณ
ครับเพราะว่าเรามัดมือชกเลยครับวงไหนว่างเราจะดันขึ้นทันทีครับ
เต็มทีเลย ครับวงไหนที่รู้ว่ามาครบแล้วกรุณาอย่าหลบอย่าหนีอย่าหนีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปล็อกคอขึ้นมาทันทีครับ
ครับผม
นะครับแล้วขอบคุณด้วยสำหรับคนที่ประมูลของไปถือว่าอาจจะเป็นของที่ราคาไม่มากนะครับบางคนอาจจะดูว่าราคาแต่ว่าบางคนเขาประมูลด้วยใจจริงๆนะครับก็
ใช่ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาเรานำไปมอบให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ
ครับผม
ไม่เฉพาะอุบลของเรานะครับแล้วก็จังหวัดอื่นด้วยนะครับ ตอนนี้เขากำลังตั้งสายกันอยู่นะ
ตั้งเครื่องอยู่ครับ
ใกล้แล้วฮะ
สักครู่
สักครู่นะครับกับวงสเตตัสนะครับวาซาบิคณะพิชิตสตรีนะครับน็อตฟอร์เซลคณะที่08คาสิโนสลีปท่าพระจันทร์สเล็กมะยม นะครับแล้วก็
นะ แล้วก็ กีตาร์ดนตรี
ดนตรีด้วยแล้วก็คุณปีเตอร์นะครับดีเจปีเตอร์นะครับ
ครับ ลูกศิษย์ผู้ตายด้วยนะฮะ
ครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเดินทางมา
ครับผมเดี๋ยวหลังจากนี้ก็รอทุกคนได้บันเทิง หาหรือหันสั่นประสาท ตกลงงานน้ำท่วมหรือว่างานผีสิง <laughs> นะครับตอนนี้เก้าอี้ว่างแล้วนะครับแดดก็ลงตกแล้วนะครับ
ครับ
มาให้เราใจกันได้มาร่วมบริจาคกันได้นะครับ
ครับผม
อย่ายืนมากนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับจะปวดน่องปวดขากันไปนะครับ
ยืนมากลมมันเย็นนะ
ครับผมเรียกว่าเซโรงงานนะฮะ โอเคฝากด้วยแล้วกันสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ
ครับผมพร้อมไหมครับ
ยังครับ
ยังครับเราก็จะพูดกันไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับผมนะจนกว่าจะเปิดที่หน้ากันไปข้างหนึ่งนะครับตอนนี้วงมะยมก็หน้าแก้วแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีของมาประมูลอีกนะครับเดี๋ยวต้องรอสักครู่หนึ่งนะฮะ
นะครับ
เตรียมตัวนะครับเตรียมตัว
ใครอยากได้ก็ได้ ครับผมนะฮะ
ไปกดเงินรอเลยฮะ
เดี๋ยวเราจะมาของจากร้านด้านบนขึ้นมาประมูลด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะโอเคครับเขาอนุมัตินะครับ
ใครตีกองเพลงครับ
ตุ้มตุ้ม
เขาทำวัดเย็นไม่ใช่หรอครับ
เอาธรรมดา
เอาหรอ
นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะคุณบอลขอบคุณด้วยรายการอีกรอบนะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีในงานนี้นะครับ
ครับ ครับผมขอบคุณกับกิจเจริญไทยนะฮะขอบคุณกับซิตี้มอลล์สุรินทร์ทาวเวอร์ครับ
ขอบคุณด้วยกับโปรคิกไฮเรดิโอ FM 106 นะครับขอบคุณกับ Heart and Soul Music นะฮะโสพลเคเบิลทีวีครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณกับสมุทรคิดไทยแลนด์นะครับและก็ร้านขายของที่ระลึกณอุบลนะฮะ
ครับ ร้านขายของที่ระทึกณอุบลนะครับ ยูโรเนชั่นครับ
ครับผมกลุ่มรักสัตว์ร้านกริน31ครับ
ครับร้านดาวกาแฟนะครับตั้งเสงเฟอร์นิเจอร์แล้วก็98ซัก
ครับ
FM
FM ครับฟังซาจะได้เก่า
นะครับ เจอกับพวกเราได้นะครับทุกวันพรุ่งนี้ก็เจอกันได้
ฮะ
ทั้งช่วงจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เสาร์อาทิตย์ด้วยในทีมจูเนียร์นะครับ
ครับผม ฮะ
มาเลยครับมาเลยครับ
น้องครับว่างไหมฮะ โอ้ไม่มองผมเลยอะ
น้องครับ น้องครับบริจาคน้องครับ
จุ๊บ
น้องครับ
ปิ้ว
มานี่มานี่มานี่ มานี่ แหม
ล็อกคอมาเลยครับ
เรารู้กัน เห็นเด็กไม่ได้นะ
มาแล้วครับ
ไมโครนัดนั่งหน้าเครียดนะครับเมื่อไหร่สองคนจะลงทันทีครับ นะครับไมโครปั๊มก็นั่งนิ่งนะครับ
ขอบคุณกับอาจารย์กงด้วยนะฮะที่มี
โอ้ test test โรหนึ่งสอง
อะไรนะ
ฮะ
มี ฉายภาพวิดีโอนะครับวิลาโอฮะ
ครับผม ฮะ ถ่ายภาพวิดีโอ
วิลาโอฮะ
วีโอพีโอครับเดี๋ยว พี่แกจะอยู่ได้ถึงแค่ สองทุ่มครึ่งเท่านั้นนะครับเพราะหลังจากนั้นแล้วแกจะกลายเป็นเทพบุตรทันที
ครับ เหรอ
หมดเวลาแล้ว
นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่เข้ากล้องนะฮะเข้ากล้องเลยฮะ
เดินผ่านได้นะครับแต่ว่าทุกภาพที่ถ่ายทำไว้เราจะไปประจานใน
ครับ
Facebook และ YouTube นะครับ
Facebook ฮะ ครับ
โอเค พี่ก็บอกโอเคเลยนะครับงานนี้นะครับ เขาบอกโอ้เขายิ้มอะไรกับเราเนี่ยฮะ
ต่อไปครับ
ช่วงเวลาต่อไปนี้ ร่วมอารมณ์กันไม่ได้สวัสดีคล้อย
ท้องฟ้ากำลังเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค มาแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าน้องก็พร้อมแล้วนะครับ
ครับผม
งั้น
ไปเลย
ขอเสียงตบมือให้กับ สมูท สมาร์ทกุยครับ
เออ
เชิญ
มองท้องฟ้า ดูเวลาโดนใช้ดวงดาว คอยรุ่งเช้า ดาวจะเลือนลางหายและจาง ไป เลื่อนลอยมันไปอย่างนี้ฉันมันคงไม่มีใครมาสนใจ ทิศทางบางทีไม่รู้หันเงยมองขึ้นดูดาวบอกฉันได้ ฝากชีวิตกับเธอครั้งก่อนบั่นทอนฉันทั้งหัวใจ บอกกันแล้วจะมาหาใหม่ แล้วก็ไม่เคยฝากชีวิตกับดาวไว้มาไม่ได้ก่อนฉันไม่เสียใจเลย เพราะคืนนี้ มีดาว สวัสดีครับพวกเราวงสมาร์ทกุยครับ One, two, three. เธอเงียบหาย โดยไม่มีวันย้อนขึ้นมา ในรุ่งเช้า ดาวจะเลือนลางหายและจากไป เลื่อนลอยมันไปอย่างนี้ฉันมันคงไม่มีใครมาสนใจ ทิศทางบางทีไม่รู้หันเงยมองขึ้นดูดาวบอกฉัน ฝากชีวิตกับเธอครั้งก่อนบั่นทอนฉันทั้งหัวใจ บอกกันแล้วจะมาหาใหม่ แล้วก็ไม่เคยฝากชีวิตกับดาวไว้แม้ไม่ได้ก่อนฉันไม่เสียใจเลย เพราะคืนนี้นั้นมีดาวอยู่กับฉัน แต่วันคืน ไม่บอกก็ไป เป็นดาวดวงนั้น เราจะหมดกำลัง One, two, three. ฝากชีวิตกับเธอครั้งก่อน บันทอนฉันทั้งหัวใจ บอกกันแล้วจะมาหาใหม่ แล้วก็ไม่เคยฝากชีวิตกับดาวไว้แม้ไม่ได้ก่อนฉันไม่เสียใจเลย รอคืนนี้ มีดาวอยู่กับฉัน มีดาวอยู่กับฉัน ขอบคุณมากครับ ไม่ใช่มนุษย์ ถ้าไม่รักแล้วต้องสิ้นสุด ไม่ต้องแอบฝัน ไม่ต้องรับรู้ความจริงอยู่ข้างในสมองจะคุมไม่อยู่จะตอบสนองด้วยความปวดร้าว ถ้าหากไม่เคยมีหัวใจ เราคงไม่รู้สึกเจ็บเท่าไร ลองมองตัวเองให้เข้าใจที่แท้เราเป็นเครื่องยนต์ไม่มีหัวใจ คงใจเอาไว้ คงเอาไว้ให้ความรู้สึก ยังมองลึก หยุดคำถามที่ใจมีอยู่ข้างในสมองถ้าคุมไม่อยู่จะตอบสนองด้วยความปวดร้าว ถ้าไม่เคยมีหัวใจ เราค ไม่รู้สึกเจ็บอะไร ลองมองตัวเองให้เข้าใจที่แท้เราเป็นเครื่องกลไม่มีหัวใจ ในสมองถ้าคุมไม่อยู่จะตอบสนองด้วยความปวดร้าวแล้ว ถ้าหากไม่เคยมีหัวใจ เราคงไม่รู้สึกเจ็บอะไร ลองบอกตัวเองให้เข้าใจที่แท้เราเป็นเครื่องกลไม่มีหัวใจ เป็นคนเหมือนเป็นหุ่นยนต์ ทนกับความเหงาได้สบายทำร้ายหัวใจเท่าไรก็คงไม่ตาย ไม่มีวันสลาย ก็คงไม่ตาย ก็คงไม่ตาย ไอ้ทุกอย่างนั้น ดูวิ่งไปตอนวัน ข้าวต้มปลาเป็นปลาพวก มันทำให้ฉันดูดีมีสไตล์ใส่กระโปรงกับหลัง รองเท้าสองข้างคนละสี แอบเบาและใจบีบีจนเปลี่ยนสิจิตคิดว่าแน่ ฉันแนะนำสีห้ามตายทิ้งความยมนั้นหรือไม่ห้ามนานมาอธิบายให้ตายอย่างไรฉันก็ไม่เข้าใจ คิดแล้วก็มากไปเปิดตำราดูแล้วอาจารย์แนะแนวแนะนำ ไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไรแค่เธอเก็ตฉันก็โอเค ลาลา โอ้โอ้โอ้ ลา ลาลา ลาลาโอ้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 
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ เงียบมากเลย ก็เป็นเพลงสุดท้ายของพวกเรานะครับ ฟังกันได้เลยครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ส่วนใครที่บริจาคก็เข้ามาได้เลยนะครับ เรื่อยๆนะครับ เราไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้วนะครับ ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่พ้นจาก ยังคงยาวไกลแล้วเธอนั้นเดินจากไป เหลือเพียงเราที่ต้องผ่านวันเวลาที่แสนเลือนรางกลับคืนมาเงียบเหงาว่างว่างอย่างเคย ที่สุดท้าย เรื่องราว ว่างเปล่า ที่ต่อไป ที่จะเป็น เราจะเห็น ชีวิต ต้องไป ยังผ่านไปแล้วตัวเธอมาจากไปสายตามันสว่างขึ้นมา ต้องลอยไปและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา ถึงเวลาที่ฉันนั้นควรจะหยุดใช้ปัญญาที่เหลือทบทวนที่ผ่านมา ให้เข้าใจ ใจ เรื่องราว ว่างเปล่า ออกไป ที่เธอเจอ ที่เธอเป็น เราจะเห็นชีวิต ต้องไปยังอีกห่างไกลแล้วตัวเธอจากไปสายตามันสว่างขึ้นมา ย้อนรอยไปและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา ที่เธอ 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 เธ เรื่องราว ว่างเปล่า ต่อไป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  ต้องเจอ ต้องเห็น เราจะเห็นใช่ไหม ท้องฟ้ายังอีกไกล แล้วตัวเธอจะจากไปใช้ดาวพลังสว่างขึ้นมา ค่อยๆไปและผ่านไปเห็นความจริงที่ผ่านมาย้ำเตือนให้ฉันจำเอาไว้ ทุกเวลา ที่เธอ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือให้กับวงสมาร์ทกุยหน่อยครับ
สู้ๆนะสู้ๆนะมันมากเลยครับ
จะไปเป็นสมุดทุกทีเลย
สมุนกรี
โอเคได้ผ่านไปแล้วนะครับหลายวงนะครับว่าจะเป็นเรื่องราวของเกาเหลานะครับคณะส้มปล่อยนะครับโรแมนซ์นะครับแล้วก็นี่สมาร์ทกุยนะครับ
ครับผม ครับ ครับ
ต่อไปที่จะได้รับชม
รับฟังสดับรับรองส่ง
กัน ครับผมนะฮะกับวงมะโยงนะฮะตอนนี้สมาชิกครบแล้วเดี๋ยวเรา
ฮะ
ให้เวลาขึ้น set up บนเวทีแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับวงมะยงมาสักประมาณ80ชีวิตครับ